ตรงสับนี่เขาจะไม่ออกเครือเขาจะออกตรงข้ามถ้าเราปลูกเยอะๆอย่างเงี้ยเอาข้างนี้ตั้ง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 ด้านเดียวจะออกมาสวยตามปกติเป็นยอดธงครับเดือน2เดือนนี่นะครับต่ำกว่านั้นหนึ่งมันจะอ่อนเกินครับถ้าแก่เกินไปการฟื้นตัวมันจะช้าเราขูดหน้าดินขึ้นมาด้านข้างก่อนครับหน้าดินสำคัญครับหลุมก็50 คูณ 50ครับขี้วัวขี้ควายขี้ไก่โรยใส่หน้าดินนะครับคลุกเคล้าให้มันเข้ากันให้ท่วมขึ้นสักหน่อยครับเลยหัวก็ประมาณสัก 4-5 เซนครับปลูกแล้วเราก็ใส่น้ำไม่เต็มเลยครับให้เต็มหลุมเลยที่ไร่นี่ทำอย่างนี้ครับสูตรนี้ทำแล้วได้ผลจริงๆครับผมนายเอ๋ ก้านศรีครับเป็นเจ้าของสวนบ้านไร่สวนสุขครับ
ครับพี่เอครับเดี๋ยววันนี้จะให้พี่เอสาธิตวิธีการปลูกกล้วยให้หน่อยนะครับ
ครับผม ครับได้ครับ
พี่เอครับวันนี้เรามีวัสดุหรืออุปกรณ์อะไรในการปลูกกล้วยครับ
ครับผม หนึ่งก็จะมีมูลสัตว์ขี้วัวขี้ควายนะครับครับแล้วก็2จอบ3สำคัญเลยต้นกล้วยครับ
เตรียมหน่อกล้วยเพื่อปลูกเราต้องเตรียมอย่างไรครับ
ครับ วันเราสับมาอย่างเงี้ยแล้วใช่ไหมครับถ้ามันยาวไปเราก็แต่งออกครับใช้จอบนะ
ถ้าเราไม่แต่งเป็นไรนะครับ
มันก็ไม่เป็นไรครับแต่มันจะยาวมันจะเทอะทะแต่งให้มันสวยงาม
หน่อกล้วยที่เหมาะสมที่จะเริ่มปลูกได้ต้องอายุเท่าไหร่ครับ
ตามปกติเป็นยอดธงครับหรือว่าต้นอ่อนมันนี่แหละครับ
ครับ
ไม่อ่อนไม่แก่มากพอดีกำลัง
ประมาณกี่เดือนครับ
เดือน2เดือนนี่นะครับได้อยู่
ถ้าต่ำกว่านั้นจะเป็นไรไหมครับ
ต่ำกว่านั้นหนึ่งมันจะอ่อนเกินครับมันจะช้า2ถ้าแก่เกินไปการฟื้นตัวมันจะช้าแต่นี่ก็ถือว่าแก่นะปกติเขาจะเป็นยอดธงน้ำแหลมอย่างเงี้ยคือ
ครับ
เขาพร้อมจะโตแต่วันนี้เราพร้อมเราได้หน่อนี้มา <laughs> ครับ ครับผม
การเตรียมหลุมปลูกเพื่อปลูกกล้วยเราต้องเตรียมอย่างไรครับ
แล้วก็เตรียมตรงไหนเราจะปลูกครับเอามาทำความสะอาดสักหน่อย ถางหญ้าสักหน่อย หน้าดินสำคัญครับเราขูดหน้าดินขึ้นมาด้านข้างก่อนครับส่วนตรงกลางเราแยกออกมา ทีหนึ่งหลุมก็50 คูณ 50ครับกว้าง
กว้าง50
50ครับลึก50ครับนี่นะครับ
ก็ประมาณนี้นะครับ
ครับผม
ขั้นตอนต่อไปก็
มูลสัตว์ครับโรย
มูลสัตว์หรือวัตถุอินทรีย์ทั่วไปใช่ไหมครับ
ครับ ครับผมขี้วัวขี้ควายขี้ไก่
ใส่ได้หมด
ได้หมดครับโรยใส่หน้าดินนะครับ
ครับ
หน้าดินที่เราเตรียมหลุมเลย
เกลี่ยลงเหรอครับ
ครับเกี่ยวลงครับผสมกันครับ
อันนี้ก็คลุกเคล้าใช่ไหมครับพี่
คลุกครับคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน ครับแค่นี้ครับแล้วก็มาเตรียมหน่อกล้วยเรากำหนดได้ถ้าเราสับมาอย่างนี้นะ
ครับ
จะให้เครือมันออกด้านไหนครับ
ครับ
เขาจะออกตรงข้าม ตรงสับนี่เขาจะไม่ออกเครือ
ครับ
เขาจะออกตรงข้ามครับ
อืม
ถ้าเราปลูกเยอะๆอย่างเงี้ย
ครับ
เอาข้างนี้ ตั้ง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  ด้านเดียวจะออกมาสวยครับ
ครับ
อ่ะลงเนาะ
ลงครับ
ครับลง เขา กดให้แน่น
ครับ
ครับ ส่วนปากหลุมที่มันเหลือลึกๆใช่ไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวพอเขาตั้งตัวได้แล้วเราค่อยเอามูลสัตว์หรือเอา ใบมงใบไม้มาใส่อีกทีหนึ่งครับ
ครับ เราควรจะถมดิน
เนี่ยนะครับ
ให้สูงกว่าหัวกล้วยประมาณเท่าไหร่ครับ
ให้ท่วมขึ้นสักหน่อยครับ หัวอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมเลยหัวก็ประมาณสัก 4-5 เซนครับ
ครับสองข้อนิ้วอย่างนี้นะครับ
ไม่เยอะ ครับผมแล้วก็ให้เหลือปาก
ครับ
ครับปากหลุมไว้ครับ
การเหลือนี่เพื่อที่จะเติมอาหารดินทีหลัง
ใช่ใช่ครับพวกใบมงใบไม้พวก อะไรอ่ะพวก นี่แหละปุ๋ยขี้วัวขี้ควายเราเนี่ยครับครับที่นี่ที่สวนนี่ก็จะทำอย่างนี้ครับ
อันนี้ ครับ
ครับ
อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยของการปลูกใช่ไหมครับ
เสร็จครับ ครับผม
หลังจากนั้นเราดูแลยังไงครับหลังจากการปลูกในช่วงแรกๆครับ
แรกๆใช่ไหมเดี๋ยวเราเติมน้ำก่อนครับใส่น้ำก่อน
ครับ
ครับแรกๆใส่น้ำก่อนเดี๋ยวผมไปเอาที่ก่อนนะแป๊บนึง ปลูกแล้วเราก็ใส่น้ำให้เต็มเลยครับให้เต็มหลุมเลย
ครับ
ครับครั้งแรก
ก็คือให้ท่วมเลยใช่ไหมครับ
ครับผมให้ท่วมหลุมเลยครับ ให้ท่วมไปเลย
อ่า
มันจะอยู่ได้เป็นอาทิตย์2 อาทิตย์นู่นนะครับครั้งแรกไม่ต้องเติมครับจากนั้นก็ตัดหญ้า
ครับ ครับ
ครับตัดหญ้าให้เขาแต่ง หุ่มให้เขาครับแค่นั้นเองครับ
ครับ การปลูกวิธีนี้ประมาณกี่เดือนถึงจะ ได้กินลูกครับ
ก็7-8 เดือนเหมือนกันครับเหมือนกล้วยทั่วไปครับลองเอาสูตรผมไปทำลองดูครับเพราะว่าที่นี่
ครับ
ที่ไร่นี่ทำอย่างนี้ครับสูตรนี้ทำแล้วได้ผลจริงๆครับ